Draconia Saga เกม MMORPG ภาพสไตล์น่ารักเหมาะกับคนน่ารักแบบเราๆ เกมนี้จุดเด่นๆ คือระบบสะสมสัตว์เลี้ยงที่มีให้เลือกหลากหลายแบบเยอะมาก โอ้โห น่าจะเยอะจริงๆ นอกจากสัตว์เลี้ยงแล้วก็ยังมีสัตว์ขี่ให้เลือกเยอะอีกด้วย แถมเรายังสามารถขี่มังกร เปลี่ยนร่างเป็นมังกรได้อีกด้วยนะ เท่โคตร ส่วนการสร้างตัวละครในเกมนี้ เราสามารถปรับแต่งหน้าตาตัวละครได้ค่อนข้างอิสระเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิง ทรงผม ลูกตา แต่งตามใจชอบได้เลย หรือใครจะแต่งตามไอดอลในดวงใจก็ได้นะ
เรียกอาโคมาดูซิว่าเหมืองหรือยัง คอย เป็นไง
ปาดพอ คือหลายหลาย
ยังไม่พอ นอกจากการแต่งตัวละครแล้วยังมีแฟชั่นปังๆหลายแบบอีกด้วย ซึ่งตัวเกมนี้มีการ collab กับ ไอ พี Kumamon ใครเป็นแฟนคลับ Kumamon ก็อย่าพลาดนะครับ อย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างเพื่อลงทะเบียนล่วงหน้ารอไว้ได้เลย ที่ลิงก์ใต้คลิป โดย Draconia Saga จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้แล้ว เอาล่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาดูกันเลยครับว่าเกมนี้มีระบบอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ หนึ่ง อาชีพ เกมนี้มีอาชีพอยู่ด้วยกัน สี่ อาชีพ ซึ่งแต่ละอาชีพสามารถเปลี่ยนเป็นคลาสสองได้ครับ ซึ่งเมื่อเราทำการเปลี่ยนเป็นคลาสสองแล้วเราจะได้รับ skill ที่มากขึ้น รวมถึงความสามารถที่มากขึ้นด้วย หนึ่ง Wizard หรือนักเวท โจมตีเวทระยะไกล status เน้นไปที่ INT หรือความฉลาด จุดเด่นคือโจมตีหมู่รุนแรงมาก เคลียร์มอนไว อาวุธประจำตัวคือคทา จุดอ่อนก็อย่างที่รู้กันคือบางมากๆ ฉันคือกระดาษ โดยคลาสสองจะเป็น Sorcerer ครับ สอง Archer หรือนักธนู อาวุธประจำตัวคือธนู แหมไม่บอกไม่รู้เลยนะนี่ อาชีพนี้โจมตีระยะไกลและเป็นกายภาพ status เน้นไปที่ Strength โจมตีได้รุนแรงครับ แต่ก็ไม่เท่ากับนักเวทนะ คลาสสองจะเปลี่ยนเป็นอาชีพ sniper อาชีพที่สาม Dancer หรือนักเต้น อาวุธประจำตัวคือเครื่องดนตรี Dancer ถือเป็นอาชีพสายเวทและ support Dancer เกมนี้ไม่ได้มาเต้นโบโบเบ้นะ แต่สามารถ heal ได้อีกด้วย นอกจาก skill support และ skill heal อาชีพนี้ยังมี skill โจมตีสร้าง damage ได้อีกด้วย ถึงจะไม่รุนแรงมากเท่ากับ Wizard แต่ก็รุนแรงพอสมควรครับ ซึ่งก็ถือว่าเกมนี้ support อ่ะไม่บงนะจ๊ะ คลาสสองจะเปลี่ยนอาชีพเป็น Bard และสุดท้ายอาชีพ Ranger คนถือหอกโล่นั่นเอง ใน patch นี้จะเป็นแทงให้กับทีมครับ ถึงจะถือโล่และเป็นแทงแต่ก็มี damage พอสมควรนะ คลาสสองจะเปลี่ยนเป็น Knight ครับ สอง ระบบสัตว์เลี้ยงหรือคู่หูพ็อกเล่คู่หูเกมนี้จะมีอยู่ สาม ระดับด้วยกัน ก็คือฟ้าม่วงและทอง แต่ไม่ว่าระดับไหนก็น่าสะสมทั้งนั้นครับ โดยเราสามารถอัพดาว อัพ skill อาวุธ รวมถึงการเลือกใส่ skill ให้กับคู่หูเราได้อีกด้วย โดย skill พิเศษจะมีเฉพาะระดับสีม่วงขึ้นไปเท่านั้น ซึ่งเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆครับ จะได้คู่หูมาฟรีอีกด้วยนะ สามารถใส่คู่หูได้มากกว่า หนึ่ง ตัว แต่ต้องผ่านเงื่อนไขก่อน สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวจะมีเอกลักษณ์ skill เฉพาะตัวครับ วิวัฒนาการได้ต่างกัน ส สาม ระบบสัตว์ขี่ เกมนี้มีระบบสัตว์ขี่ด้วย และมีหลากหลายมาก ซึ่งตอนตัวละครเลเวล สิบสอง ย้ำแค่ สิบสอง เท่านั้นนะ ก็มีสัตว์ขี่น้องหมาน้องแมวให้เลือกฟรีแล้ว ผมน่ารักไหมฮอป นอกจากตัวเราจะขี่สัตว์ได้ สัตว์เลี้ยงเราก็ขี่สัตว์ได้เช่นเดียวกัน สี่ ระบบสัตว์เลี้ยงมังกรหรือดาไคโดยระบบดาไคจะแบ่งเป็น สี่ ระดับด้วยกัน ก็คือฟ้า ม่วง ทอง และสีส้มนั่นเองครับ โดยสีทองจะเป็นระดับ เอส อาร์ และสีส้มจะเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ครับ โดยสีส้มจะแบ่งเป็นอีก สอง ระดับครับ ก็คือส้มธรรมดาและส้ม อี เอ็กซ์ ซึ่งก็คือตัว rare นั่นเอง โดยเราสามารถเลื่อนขั้นสัตว์มังกรเป็น ยู อาร์ ได้ หรือที่เกมนี้เรียกว่ามังกรร่างมนุษย์ ก็คือมังกรเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์นั่นเองนะครับผม วิธีการที่เราจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างมนุษย์ครับ ก็คือเปิดกาชาไปเรื่อยๆสะสมครับดาไคนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนร่างเมตามอสนั่นเองครับ จากดาไคระดับ อี เอ็กซ์ ให้เป็นร่างมนุษย์นั่นเอง ซึ่งแต่ละตัวครับก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันครับ โดยหลักๆแล้วก็คือสะสมตัวละครตัวเดียวกันครับ แต่ว่าคละสีกันครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูกันนะครับ โดยแต่ละตัวที่เป็นร่าง ยู อาร์ ครับจะมีความแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ ยู อาร์ แต่ละตัวเนี่ยจะแทนสีได้มากกว่า หนึ่ง สีด้วยนะ ซึ่งแนะนำว่าให้ใส่ตามสีนะ จะได้รับ buff เพิ่ม ห้า ระบบกาชาปองในปัจจุบันมี สอง ตู้ด้วยกันนะครับ โดยทุกๆ ห้าสิบ ครั้งครับจะมีการ reroll ได้ ซึ่งการ reroll นะครับสามารถ reroll ได้ครบ ห้า ครั้ง สามารถบันทึกแต่ละครั้งได้ด้วย เพื่อให้ได้ roll ที่ดีที่สุด ตู้แรกนะครับจะเรียกว่าตู้อัญเชิญศักดิ์สิทธิ์หรือตู้พิเศษ ตู้สองครับตู้อัญเชิญมังกรหรือตู้ทั่วไป ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครที่ได้ครับก็จะไม่ดีเท่าตู้ศักดิ์สิทธิ์ เอาล่ะ เป็นเกมมีกาชาทั้งทีเรามาดูกันครับว่าผมจะเกลือหรือเปล่า เอาละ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 มาลองมาลองมาลองให้มันรู้ให้มันจดจำนะครับฮึบ เฮ้ย เอาล่ะ สิบ roll แรก เอส เอส อาร์ เลยคุณผู้ชม สีส้มนะเนี่ย กล่องแช่งผิดหวัง กล่องแช่งผิดหวัง ไป อีกรอบหนึ่ง ให้มันรู้ ฮึบ ฮึบ เกลือ <laughs> อีกไหม ฮึบ มันให้สีส้มมาหลอกไงใน สิบ roll แรกอะดิ อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ฮึบ น้องอธิษฐานเร็ว ขอให้ได้ตัวดีๆ ขอให้ได้ตัวดีๆ อย่างนี้ ฮึบ นั่น แมวน้ำมาเลยเต็มเต็มหน้า เอาล่ะ ครั้งนี้ผมรู้สึกว่ามันจะได้ มันจะได้ไหม จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ฮือ ฮือ เฮ้ย นี่ไงล่ะ พลังอธิษฐาน เอส เอส อาร์ เป็นน้องนกไง พอสมมุติพอครบ ห้าสิบ roll นะครับ มันก็จะแบบว่าให้ reroll ได้นะครับ จนครบแล้วก็เลือกอันที่ดีที่สุดนะครับ ให้กับตัวเราเองนะครับผม นี่มันก็จะมีโอกาสได้ถึง ห้า ครั้งเนาะในการบันทึก roll นะครับผม อันนี้ถือว่าแค่ผู้เล่นนะคุณผู้ชม แต่เรามันจะไม่หยุดอยู่ตรงนี้อยู่แล้วถูกไหมล่ะ เฮ้ย น้องนกเขียว เอส เอส อาร์ สามตัวแล้วนะคุณผู้ชม ป๊าบ นั่นเกลือ ดีใจหน่อยไม่ได้เลย เอ้า เขียวอีกตัว เอส เอส อาร์ อีกตัวนะทุกคน จะห้าหรือเปล่า ห้าหรือเปล่าครับ ห้าหรือเปล่านะ โอ้ ถือว่าไม่เกลือแล้วเนี่ย เอส เอส อาร์ ห้า ตัวจาก หนึ่งร้อย โลนะคุณผู้ชม นักรบมังกร
หวัดดีโปเองฮาฟนักรบมังกรไง
ระบบ dungeon ประจำวันหรือประจำสัปดาห์ครับ พวกภารกิจลาดตระเวน จะกดไปจอยกับเขาหรือสร้างทีมเองก็ได้ หรือจับคู่อัตโนมัติก็ได้นะ เริ่มที่ภารกิจนักล่ามังกรครับ เป็นในเชิงเราลุมตีมังกรซะมากกว่า ก็เหมือนกับการที่มีบอสหนึ่งตัวซึ่งเป็นมังกรครับ แล้วเราก็ไปลุมตีกับเพื่อนๆนะครับผม ถ้าค่าพลังต่างกันเยอะก็ชิวๆได้เลย แต่ถ้าค่าพลังไล่เลี่ยหรือของเราน้อยกว่านะครับ ก็ต้องคอยหลบหลีก skill ด้วยนะ ภารกิจพลเรือนเล่นเป็นทีมเหมือนกันครับ แต่ว่าจะเป็นเชิงเดิน quest ตีมอนง่ายๆ ตัวอะไรอะฮิปโป นี่ครับอีฮิปโป หูอึดมากฮิปโปอึดสุดๆ ถ้าอย่างนี้ก็ต้อง ก็ต้อง เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่าง เออ โอ้โหเลือดลดเลือดลดเป็นน้ำเป็นน้ำต่อไปบททดสอบดาไควันหนึ่งจะลงได้สี่ครั้งครับได้ทั้งเงินแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ดาไคมาติดตั้งโหมดนี้เราสามารถจ้างผู้ช่วยมาช่วยสู้ได้ด้วยนะซึ่งผู้ช่วยเนี่ยน่ารักเวอร์แล้วก็โหมดนักล่าสมบัติยิ่งตีมอนหรือมังกรได้เยอะครับในเวลาที่กำหนดจะได้ของเยอะขึ้นนั่นไงกล่องสมบัติ ฮือเอาสมบัติมา โห เดือนเลยขนาดนั้นระบบมังกรศึกหรือ Dragon Mount Battle จะปลดล็อกตอนเลเวล หกสิบ ครับ สามารถเพิ่ม status ใส่ของ อี โว ได้ ระบบนี้เราจะสามารถขี่มังกรช่วยต่อสู้ได้ รับบทเป็นแม่มังกรพ่อมังกรไปเลย ตอนเราขี่มังกรครับ skill เราจะ power up ขึ้นเป็นแบบ mega ด้วยระบบศาสตราครับ หรือ Armament ปลดล็อกตอนเลเวล แปดสิบ ครับ เมื่อเราใช้งานเราจะเข้าสู่โหมด Dracomorph ซึ่งพอเราเข้าโหมดนี้ครับ ไม้ตายเราจะเปลี่ยนไปครับ กดใช้แล้วเราจะเปลี่ยนร่าง และท่าโจมตี skill ก็เปลี่ยนไปอีกด้วย ให้ความรู้สึกเหมือนซูเปอร์ไซยาเป็นโหมดที่ทำให้เกมนี้มีความโดดเด่นมากๆครับ ระบบสร้างบ้านในฝันครับ อันนี้ต้องทำภารกิจง่ายๆปลดล็อกก่อนนะ เมื่อปลดล็อกแล้วเราสามารถเลือกทำเลบ้านได้ด้วย โดยตอนแรกเราจะเลือกได้แต่บ้านหลังเล็กๆนะ และนี่ก็คือบ้านของเรา ตกแต่งได้ทั้งภายนอกภายในครับเฟอร์นิเจอร์หาได้จากการซื้อนั่นเอง แต่บางอย่างหลายรายการเกมจะแจกมาให้นะ ไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งหมด อีกวิธีในการได้เฟอร์นิเจอร์คือการเปิดกาชาครับ ซึ่งบ้านเราจะมีบ่อน้ำพุด้วยนะ สามารถไปขอพรได้ ซึ่งตรงบ้านนี้ครับก็จะมีระบบย่อยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูก ตกปลาครับ แล้วก็ทำอาหารได้อีกด้วย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับเกม Draconica อย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างเพื่อลงทะเบียนล่วงหน้ากันด้วยนะครับ โดยผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้ว ซึ่ง Draconica นะครับจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครเป็นแฟนคลับ Kumamon นะครับยักษ์ดำนะครับผมก็ห้ามพลาดนะครับผม ถ้าชอบการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย มีคำถามอะไรสามารถเมนไว้ใต้คลิปได้เลยครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ